ดำๆอ่ะ
เห็นแต่ในทีวี
ไอ้นี่ลูด้านี่ไง
บูด้าครับ
เฮ้ยอ้วนถือเนี่ย ไม่เคยเห็นประวาน
เดี๋ยวก็ขึ้นนี่นะลูด้านะ
เดี๋ยวก็ขึ้น นั่นไล่ลูกปลาอยู่ครับ
นก นกนกทำไมนกต้องไปด้วย
ปลาครับ
ฮะ
ฮะ
โดนปลาครับ
พี่พี่ไปทางนู้นไปทางนู้น ไปทางนู้นอ้อมมาอ้อมมา
มา
อ้อมมาอ้อมมา
อะไรวะพี่ปล่อยให้เมื่อกี้นะ
โอ้พี่
ออกขวาออกขวา
โดนปลาเหรือนะพี่พี่ไปขวาไปขวาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้วนรับอ้วนรับขันก่อน
อ้วนไม่ได้สับเลยอ่ะ
โอ้ยผมโยกแล้ว
ยกบ้าเลยอ่ะ นี่กัดจากพี่แล้ววะ
อืมผม โยกมือเดียวจึ๊กๆอยู่ไง
เนี่ยมันจะกินตอนเผลอเนี่ย
ใช่
ค่อยๆอัดเลย
ค่อยๆครับใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆเล่น
ไม่ใหญ่อ่ะ
สี่โล
ผมผมผมถ่ายคลิปไปลง YouTube หน่อยนะครับ
เชิญเลยครับ
กุเรา
กูเรา
เรา
ไม่ใช่
กุเรากุเรา
ไม่ใช่กูเขา
ยกเลยได้ไหม
เกี่ยวด้วยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาฟาว
เบียร์
เปิดหน้าลอกแล้ว
ปลาฟาวเลย
อ้วนแม่ง เลยต่อ ก็มีก็มีมีตัว
ตัว น้ำมันอาจจะไอ้นี่ครับขุ่นนะวันนี้
ทางนู้นมันใกล้ไงน้ำทะเลน้ำจืดมันลง
ใช่ครับ
ใช่
เดี๋ยวออกไปเรื่อยขยะถ้ามันหมดขยะเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวกินครับอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยมีตัวแน่เพราะว่าไม่น่าจะได้อยู่ตัวเดียวอะ กูเราไม่อยู่ตัวเดียวแน่
ใหญ่ครับ
ใหญ่ใหญ่
เอาเอาเอาสวิงให้ผมหน่อย
พี่ถึง นี่ไงที่โชว์
ข้างปานข้างปาน
ข้างปาน
เริ่มแล้วเริ่มกินแล้ว โอ้โห
อ่า นี่อ่ะ
ขาดเลยมันวิ่งมันวิ่งเข้ารู
ตะกัวอ๋อตะกัวติด
ขาดเลย ใช่ครับวิ่งเข้ารู
โอ้ย เดี๋ยวจำซ้อน
เหยื่อสดเหยื่อสดไม่อดตายครับ
โอ้ยมันวิ่ง
ไอ้ไอ้อาเคยแล้ววะ
น่าจะเป็นกุเลาครับ เราใหญ่
เรา
เราใหญ่
จริงเหรอ
สองโลสองสามโล เราใหญ่สองโลได้โอ้ยตามมาสามสี่ตัว พี่พี่พี่ผมช่วยวานผมแป๊บเลยไหมปลาใหญ่เดี๋ยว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 หลุดเดี๋ยวหลุด ตามมาสองสามตัวเมื่อกี้
อ้วนขอขออย่างนี้อ้วน
มันไม่มันไม่กินเหยื่อผมอะดิพี่ เนี่ยผมได้ขึ้นมาดูดิ อนุบาลทั้งนั้นเลย แจ้งเกิดแล้วยังก็ไม่รู้
อื้อหือ
เบียร์ เบียร์ลงกุ้งเบียร์ได้แน่
อือหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นใจเย็นเอาพี่เอาขึ้นก่อน เดี๋ยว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 พันปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวขาดแล้วเดี๋ยวหลุดเลยนะเอา ติดแล้วติดแล้วงามแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เยี่ยมเขาวิ่งมันลอย
สองโลกว่า ได้ไหมโลกว่า
ได้
เบียร์
อือ
โอ้แล้วเบียร์ กุ้งยังไง
พรุ่งนี้เลยตากแดดอยู่
เปลี่ยน ไม่คุยเขาได้ นี่ เราใหญ่ ไม่กัดพลิกด้วย
อืมมาผมถ่ายฮะ
แล้ว
โดนแล้วโดนแล้ว
เอาแล้ว มีไซส์ด้วย
โดนแล้วจ้า แม่
มีไซส์ด้วย
ซื้อจนได้แจ๋ว
มีไซส์ด้วย มีไซส์ด้วย
โดนแล้วจ้า
เฮ้ยสละเฮ้ยนี่ กินสีสี่กูเรา
กูเรากูเรา
เฮ้ย
กูเราไม่ให้ภูเขา
พี่ พี่ไปทางนี้หน่อยครับพี่มาทางนี้นิดนึงครับเดี๋ยวเรือเซไปเยอะแล้วแป๊บนึงพี่พี่ไม่ต้องเก็บอะไรครับเดินเดินถอยมาก่อนแป๊บนึง อ่าโอเค
เฮ้ย
เย้ มาช้าแต่มานะใช่ไหม
มาสิ
ตัวใหญ่กันนะ
กินเหยื่อยาวนี่เอง
ของไปไกลหน่อย เหยื่อหรืออะไร
ใหญ่นะ
กัดจิกแล้ว จิกจัก อุ๊บ
ตาแตก
ตาแดงมาเลยอะ
ตาแตกเลยเลย
ตาแดงก่ำมาเลยอะ
สับตาแตก
เมื่อเมื่อเมื่อคืนหนัก
สงสัย
ตาแดงเลย
สงสัยอดนอน
ตัวเท่ากับเมื่อกี้
ใช่ครับ มันกูเราฝูงครับพวกเนี้ย จะกินเมื่อไหร่แค่นั้นเอง โอ้โห อ้าวโอ้โหชิบหายแล้วหลุดหมดเลย
เล็ก
อืม
เล็ก
นี่อันเดิมนะพี่ใช่ไหม
หลุดจากตัวเบ็ดมาแล้ว
เอานะ
อันเดิมอันเนี้ย อันเก่าอันนี้อันตัวเมื่อกี้
กี่กรัมพี่
แปดสิบ
พี่เอา
ก้มช้อนร่วงไป ฝึกช้อนก้มเพื่อนเรือโยกก้มลงไป
เออ
ไม่รับไปนะ
ฮะเป็น แต่มันจะไม่นี่ดิ มันไม่แข็งไงดิ
จ๊ะเอ๋
โอ้โห
โอ้
ได้
ผมมาแล้วครับ
มันทางของชายแล้วเนี่ย
ผมมาแล้วครับ
อ๋อ เปลี่ยนสูตรนี่
พี่ขอโพสท่าแบบถือเบ็ดหน่อย
จะรู้
เดี๋ยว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  หวานหวานหน่อยครับ ทีเดียวเลยนะ
อ่ะ เจ้า
สุดยอด
เยี่ยม
มาแล้ว
ไอ้ตัวที่ตามมาดิเลอะเลยอะ ตามปั๊บเลยอะ
ปลาใหญ่ครับ ข้างปลา ข้างปาน
ว่าครับ น้ำมันตื่นหยิบไปใหม่ใช่ไหม
เดินแล้วครับ เริ่มเดินแล้วครับ ข้างฝา
ซ้ายขวา ซ้ายขวาได้หมดเลย
โอ้ยตัวนี้สวย
ย่า
เฮ้ยได้ได้
หน่อย ตัวนี้สวยหน่อยระวังหลุดนะ
ย่าเบียร์
ครึ่งนิ้วละ
ใส่นิ้ว เบียร์ อ่ะได้ได้พร้อมกันเหรอ
คือกัดทีหลังอ่ะจะได้ก่อน
พ่อกับลูกวะเนี่ย
ขอกับลูก
ใส่นิ้วนิ้วนะ
มันใจร้านอาหาร
เออเลย
พ่อเดียว
เออ
เนี่ยสิว